อืม ใช่ อืม ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด บางทีเรา เราพูดอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นเขาพูดอยู่ก่อน แล้วไม่พูดซ้ำเขาเงี้ย กลายเป็นว่าเราอะไปละเมิดเขาเหมือนกันนะ อืม ทั้ง ๆ ที่เราเนี่ย บางทีเรา คนเรามันมีสิทธิ์ที่จะพูดได้เหมือนกันไง อืม นั่นแหละ ก็ นั่ง <chuckles> เริ่มมืดแล้วนะคะเนี่ย อืม แสงมันน้อยไปนิดหนึ่ง จริง ๆ มันต้องเอาแสงมาไว้ตรงนี้อะ มันถึงจะดี อืม แต่ก็ช่างมันเถอะ อืม จริง ๆ มันทุกอย่างมันต้องชัดเป๊ะเลยนะ คนถึงอยากดู แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องคนอยากดูหรือเปล่าไง ซีเรียสว่า เออ เราอยากคุยอะไร เราอยากจะพูดอะไร อะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็คุยไป อะไรอย่างเงี้ย ภาวะเศรษฐกิจ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะพูดลึก ๆ มันก็ไม่ดี แล้วเกิดพูดผิดขึ้นมา ใช่ไหม เราก็จะพูดเป็นแบบ เป็นกลาง ๆ แพลน ๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราพูดลึกอะ บางทีเราพูดผิดไปมันก็ไม่ ถ ไม่ดีอะ ไม่ดีกับคนฟังอะ ใช่ไหม ลูกนั่งสิคะ ลูกนั่งสิคะ เออ ลูกนี่ มันจะมากไปแล้วนะ แม่นี่พอลูกมาอยู่แม่ก็รำคาญ พอลูกไม่อยู่แม่ก็คิดถึงเมื่อวานเนี้ย คิดถึงมากเลยอะ หือ นางพญาหน้าดำของแม่ <giggles> ท่านเปาของแม่ <giggles> หนูตัดสินคดีอะไรวันนี้ หนูตัดสินคดีกินค่ะ ไอ้พวกนั้นมันแย่งของกินหนู หนูตัดสินมันว่าของมันเป็นของหนู <giggles> หนูตัดสินคดีกินนะคะคุณแม่ขา <giggles> มืดแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้อง ซาโยนาระ ไซโยนาระ ไซโยนาระ <chuckles> หน้าเป็นกระติกเลยนะคะ หน้าอ้วน อ้วน ๆ ๆ ๆ จำได้ไหมคะ ตอน ตอนทำ ทำคลิป ทำคลิปครั้งแรกอะ อ่า ปีแรกเลยอะ หน้าเรียวแบบหน้ายังเรียวเล็กอยู่เลย ยังไม่แก่ขนาดนี้ ยิ่งทำยิ่งแก่ <giggles> ตอนนี้ ตอนนั้นน่ะน้ำหนักมันบาง มัน มันเบากว่านี้ สิบ กว่ากิโลอะ <giggles> ตอนนี้ขึ้นมาอีก ตอนนั้นผอมอะ <chuckles> หน้าเรียวเล็กอะ <chuckles> หน้ารูปไข่อะ ตอนนี้หน้ารูป รูปแตงโม <giggles> ลองไปย้อนดูสิคะ <giggles> แต่ตอนนั้น ตอนนั้นทำคลิปยังดิบ ๆ อยู่เลยนะคะ แบบ ถ่ายรูปยังไงก็ลงอย่างนั้นเลยอะ แต่ตอนนี้มันก็ยังมีเอา เอาแบบ เอ ไอ มาช่วยบ้าง อะไรอย่างเงี้ย <giggles> เกรงใจ เกรงใจท่านผู้ชมไง ก็ใช้ เอ ไอ บ้าง แต่ก็ ก็มีคนนะเข้ามา มีอยู่คนหนึ่งอะเข้ามาบอกว่าอะไรนะ รูปมันอะไรอย่างนู้นอย่างงี้ อะไรเงี้ย ไม่อยากจะฟังจริง ๆ นะ อืม คือ คือคนดูเนี่ยนะ บางคนนะ ไม่ได้ทุกคน ควรจะเลือกดูในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็คือไม่ใช่เราก็ปัดผ่านไปอะเนาะ อืม เพราะว่ารูปเนี่ยมันก็ต้องมีการแต่งกันอะไรบ้างเงี้ย เออ ใช่ไหม มันจะไม่ให้มัน ใช่ไหม ก็อยากดูตัวจริงว่าจะเป็นยังไง มันก็ต้องดูไลฟ์สดนั่นแหละ นี่คือตัวจริงอะ แต่ถ้าใน ในรูป ใน ในเพลงเงี้ย มันก็ต้องมีการแต่งใช่ไหม ถ้าไม่แต่งเลยนะ ใช่ไหม ก็ดู ดู ดูคลิปแรกที่ไม่แต่งเลยอะ เป็นยังไงอะ <chuckles> ดิบ ๆ เลยอะ <chuckles> ขอสุขหน่อย <chuckles> ขอเขาแต่งบ้างอะเนาะ อืม ก็ ก็คือรูปเรานี่แหละ แต่ว่าเราก็แบบใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรบ้าง อย่างเงี้ย อืม เพื่อให้มันดูดี อะไรเงี้ย ริ้วรอยเราก็เอาออกบ้าง เมื่อก่อนจะไม่เอาออกเลยนะ <chuckles> ออกไปดิบ ๆ เลย คิดว่า เออ เราตัวตนน่ะ แต่บางทีตัวตนคนเขาก็ไม่ค่อยไอ้นี่เนาะ อืม ภาพมันก็ไม่ค่อยดี บางทีพอเราทำภาพขึ้นมาดี เอามาว่า มา มาวิจารณ์อีกว่า เอ๊ะ ทำไมภาพนี้ทำดีเกินไป แล้วไม่เหมือนตัวจริงอะไร อ้าว ตายแล้วคุณ คุณอยากรู้ว่าตัวจริงเป็นไง คุณต้องมาดูในไลฟ์สด นั่นคือตัวจริงเนี่ย มันก็คือตัวจริง <chuckles> ที่ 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 ที่เราทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดด้วยตัวจริง เราอยากให้รู้ไงว่าตัวตนของเรานี่เป็นแบบนี้ไง เราไม่ได้หลอกใช่เปล่า อืม มีอยู่คนหนึ่งอะ อืม <chuckles> แปลกอะ เป็นคนแปลกๆ ไงไม่รู้ แปลกอะ มีอยู่คนเดียวแหละ อืม เขาชอบ คือไม่ชอบ คือไม่ชอบนะ อ่า ทำไม เขาบอกว่าไม่ชอบหรอก ทำไมถึง มา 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 มาถ่ายทำไมอะ ทำไมอยากจะ อยากจะดูแต่เพลง ก็คุณถ้าอยากดูแต่เพลง คุณก็ไปดูช่องเพลง อย่างเดียวก็ได้นี่ อืม ก็เป็นคนแปลกยังไงก็ไม่รู้เนาะ อืม ตอน ตอนหลังอะ หลังปีใหม่เนี่ย เรากำลังอารมณ์ดีอยู่ เขาพูดอะไรไม่รู้ เราก็เลยไม่ ไม่ตอบโต้เลยไง แล้วก็ ปิดกั้นการมองเห็นไปเลย อะไรเงี้ย อืม สำหรับแบบนี้นะ อืม เราก็ไม่อยากตอแยกับคนที่แบบ เนาะ คืออย่าว่าไม่ดีเลยนะ คุยกันไม่เข้าใจอะ อืม เราขี้เกียจอธิบายอะเนาะ ขี้เกียจซี้ซออะ <chuckles> มืดแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ลงแล้วนะคะ อืม เราพูดให้ฟังไงว่าบางทีคนบางคนเราก็ไม่อยากซี้ซอไง อืม